สำหรับม สามสิบเก้า และม สี่สิบ บ้าง โดยท่านรัฐมนตรีนะคะ ก็มีนโยบายจะขอเงินเพิ่มใน สิบสาม จังหวัดแรกปิดแล้ว สอง เดือน ทางรัฐมนตรีจะขอเพิ่มให้อีก หนึ่ง เดือนค่ะ เพราะข้อเท็จจริงปิด สอง เดือนส่วน สิบหก จังหวัดที่เหลือนะคะ หลังปิดเดือนเดียวก็จะจ่ายเดือนเดียว เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีแรงงานต้องไปของงบเพิ่มค่ะ เพื่อจ่ายให้ สอง เดือนอีก ห้าพัน บาท เพราะช่วงแรกประกาศ สิบ จังหวัดก่อนนะคะ ต่อมาก็ประกาศเพิ่มอีก สาม จังหวัด ส่วนอีก สิบหก จังหวัด การโอนเงินในส่วนของม สี่สิบ นะคะ ก็จะเริ่มโอนเงินเยียวยา เขาให้วันแรกวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้ ต่อมาท่านไหนเป็นผู้ประกันตนม สามสิบเก้า นะคะ ก็จะโอนเงินให้ก่อน หนึ่ง วันค่ะ คือโอนเงินให้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้โดยทางประกันสังคมนะคะ ก็ได้เปิดโอกาสให้แรงงานอิสระค่ะ ในกลุ่ม สิบสาม จังหวัด สมัครเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ เพิ่ม และได้ขยายเวลาจ่ายเงินสมทบงวดแรกด้วยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ สิงหานี้ จบไปแล้วนะคะ กับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับข่าวประกันสังคมที่เรานำมาฝากกันเกี่ยว